ครัวคนอ้วนสวัสดีค่ะ กลับกันมาแล้วนะคะ หลังจากห่างหายกันไปหลายสัปดาห์นะคะ ช่วงนี้ติดงานยุ่ง เลยไม่ได้ทำกับข้าวลงช่องเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาทำเมนูแซ่บๆกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเมนูต้มแซ่บข้อไก่ค่ะ เมนูนี้แซ่บมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนประกอบแล้วก็วิธีทำกันค่ะเพื่อนๆ อันดับแรกนะคะ ให้เพื่อนๆตั้งน้ำให้เดือดค่ะ จากนั้นก็ใส่เครื่องต้มยำพื้นฐานของเรานะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นรอให้น้ำเดือดนะคะ จากนั้นใส่หัวหอมและมะเขือเทศลงไปค่ะ สองอย่างนี้นะคะ จะทำให้น้ำซุปของเราหวานนะคะ ออกรสกลมกล่อมค่ะ จากนั้นใส่เอ็นข้อไก่ลงไปค่ะ วันนี้เอาเอ็นข้อไก่เนี่ยไปต้มก่อนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเกิดเราต้มลงไปทีเดียวกับ น้ำซุปอะค่ะ จะทำให้น้ำซุปของเราเนี่ยเป็นเมือกแล้วก็ไม่น่ารับประทานนะคะ ก็เลยแยกเอาไปต้มมาก่อนนะคะ สักครู่หนึ่งให้เขาพอเปื่อยค่ะ ใส่ลงไปจากนั้นรอเดือดเดี๋ยวกลับมาปรุงรสกันค่ะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกที่จะเอาไปเคี่ยวก่อนนะคะ เราก็สามารถใส่ลงไปได้เลยเช่นกันค่ะ ก็จะทำให้น้ำซุปนัว แต่ว่าน้ำซุปจะไม่ใสนะคะ น้ำซุปของเราก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ จากนั้นให้ปรุงรสด้วยเกลือค่ะ แล้วก็ใส่ผงนัวลงไปนิดนึงนะคะ ใครไม่ชอบผงนัวก็ไม่ต้องใส่นะคะ อาจจะใส่เป็นผงปรุงรสแทนก็ได้นะคะ แต่วันนี้ไม่ได้ใส่นะ หยอดซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ เพื่อนๆต้องค่อยๆเหยาะไปชิมไปนะคะ อย่าใส่ทีเดียวนะ มันจะแก้รสชาติไม่ได้นะคะ จากนั้นเพิ่มความแซ่บของเราด้วยพริกขี้หนูสวนค่ะ ใส่ลงไปตอนน้ำเดือดเลยนะ อันนี้เป็นพริกจินดาแดงเอาไปทอดนะคะ แล้วก็บุบให้พอแตกนะคะ ไม่ต้องให้ละเอียดนะเพื่อนๆ เขาจะช่วยให้เรื่องกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็ความเผ็ดที่แบบกลมกล่อมมากขึ้นค่ะ จากนั้นใส่ต้นหอมแล้วก็ปิดไฟได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีผักชีใบเลื่อยเพื่อนๆจะใส่ผักชีใบเลื่อยก็ได้นะคะ ใส่ผักชีลงไปด้วยก็ได้นะคะ หอมเหมือนกัน จากนั้นนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำมะนาวค่ะ ถ้าใครไม่ชอบรสชาติน้ำมะนาวนะคะ ถ้ามันให้รสชาติเปรี้ยวโด่งอย่างนี้ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบเพื่อนๆก็สามารถเปลี่ยนเป็นน้ำมะขามแทนได้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูเอ็นข้อไก่ต้มแซ่บของเราวันนี้ค่ะ